คุณเชื่อไหมว่าเมือง Petra ในจอร์แดน มีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ปี บางชิ้นส่วนของเมืองมีร่องรอยตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลและรุ่งเรืองสุดๆ ในยุคของชาวนาบาเทียน ระหว่างศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาลนั่นแปลว่าเวลาที่นี่ผ่านมาหลายพันปี แต่เมืองกลับถูกแกะสลักไว้เหนือผืนทราย เหมือนท้าทายกาลเวลา เดินเข้าไปข้างในจะเจอช่องแคบยาวหลายร้อยเมตร คุณจะค่อยๆรู้สึกเหมือนถูกพาเข้าไปยังความลับโบราณ พอช่องแคบแหวกออก หน้าแรกที่โผล่มาก็คือ AlKhazneh Facade แกะสลักหน้าผาที่งดงาม จนผู้มาเยือนหลั่งน้ำตา บางคนถึงกับคิดว่าเป็นงานของเทพจริงๆ แล้วนี่คือผลงานฝีมือของมนุษย์ ผู้เป็นพ่อค้าผู้ชาญฉลาด Petra ไม่ได้ดังแค่หน้าตา แต่ดังเพราะสมอง ระบบจัดการน้ำของพวกเขาทำให้เมืองอยู่รอดกลางทะเลทราย ที่ออกแบบเพื่อเก็บน้ำฝนกันน้ำท่วม เป็นวิศวกรรมที่ชาญฉลาด แม้คนสมัยใหม่ยังต้องชื่นชม และทำไมเมืองที่ยิ่งใหญ่ถึงเงียบลง เส้นทางการค้าทางทะเล และแผนที่การค้าเปลี่ยน แผ่นดินไหวทำลายโครงสร้าง น้ำลด ความสำคัญของ Petra จึงจางหาย ผู้คนค่อยๆอพยพไป จนเมืองถูกซ่อนไว้หลังทรายและกาลเวลา เป็นเวลานานจนถูกค้นพบใหม่โดยนักสำรวจชาวยุโรปในปี 1812 และต่อมาได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลก และหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก